ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรากำลังจะไปที่ไหน
เรากำลังจะไปเมืองหลวงนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะไปเที่ยว
ที่ Ruta Maya เย
13 วัน
้ อ๋อ แล้วคืนนี้เราก็ต้องนอนบนรถหรือเปล่า
เปล่าคืนนี้เรานอนโรงแรม
แล้วคืนต่อไปล่ะ
นอนบนรถ
เออ นอนบนรถ ยายจะสงสัยทำไมหน้าบานนะ
จะได้สงสัยเพราะว่าเชอรี่มือมันสั้นแขนมันสั้นมันก็เลยถ่ายใกล้ง่ายจริง
แล้วทำไมไม่ถ่ายเองล่ะ
ไม่เอาเมื่อย
ตึ๊ด
ติด
แง่อะไรนะคะ
ก็ไม่มีอะไรทำ
จะถ่ายรูป
คนอื่นเขาก็หลับกันหมดแล้ว
เขาหลับแล้วจริงเหรอ
ก็คาดว่าอย่างนั้น
อย่าง
อย่างมีนาโดมิเป็นต้น
แล้วคนข้างหน้า เขาก็ทำอะไรของเขาไปนั่นแหละค่ะเราสองคนก็นั่ง
ใช่แล้วก็
เบื่อเบื่อ
นั่งเมาส์กันอยู่ไม่จบไม่สิ้นสักทีเนี่ย
ไม่จบไม่สิ้นนะคะ
พูดมากชิบเป่งเลย
ไอเดียพูดมากนะคะ <laughs> เขาแบบพูดน้อยมากอะ
เหรอเหรอ
ใช่ใช่ประมาณนั้น
ก็
อันนี้เราก็กำลังจะไปนะคะที่
หิวข้าว
DF เราก็จะไปเจอเพื่อนๆคนไหนคนอื่นแล้ว
ใช่ทุกคนเลย ใช่
แต่พี่ไอซ์กับพี่ไหมกลับไปแล้ว ก็เดี๋ยวเที่ยวเผื่อแล้วกันนะ
ใช่
ไม่ซื้อของฝากใครนะ
ใช่ใช่ ขี้งกว่ะ
<laughs> บอกเลย
ขี้งกกว่าเชอรี่เราก็ไม่ซื้อเหมือนกัน
เออ เห็นไหมด่าคนอื่นก็เป็นเหมือนกันนะ
นี่ก็คาดว่าน่าจะเข้าใกล้เมืองหลวง
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็น เขาเรียกทางด่วนปะวะ
เออทางด่วนออโตพิสตา
ทางด่วนนะคะ ใช่ออโตปิสต้านะคะ ค่ะก็ไม่มีอะไรแล้วงั้นก็แค่นี้แหละเนาะ
บายบาย
บ๊ายบาย